สนับสนุนโดย Canon EOS 7D Mark II Canon Delighting Your Always.
มาติดตาม Breaking Now เวลา 10 นาฬิกากับผมธนรัตน์นะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมครม.วันนี้ครับ วันนี้นะครับเวลา 9 นาฬิกาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยมีวาระสำคัญอาทิเรื่องของการกระทรวงคมนาคมเสนอร่างพรบเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างกิจการรถไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่ราชบูรณะช่วงบางใหญ่บางซื่อในท้องที่อำเภอเมืองนนทบุรีบางบัวทองบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีและเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร รวมถึงเสนอร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินบริเวณที่ที่จะเวนคืนและร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่ที่จะดำเนินการเพื่อกิจการขนส่งมวลชนโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระรวมทั้งสิ้น 4 ฉบับครับ เกิดเหตุควันโขมงที่รถไฟใต้ดินวอชิงตันนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายครับ โฆษกสำนักงานการขนส่งมหานครวอชิงตันนะครับหรือ WMAT แถลงว่าเกิดเหตุควันโขมงขึ้นในสถานีรถไฟใต้ดินลองฟองพลาซ่าในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนตอนบ่ายวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกจำนวนมาก โดย2คนนะครับมีอาการสาหัสขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพคนออกจากสถานีเป็นการเร่งด่วน WMAT ระบุอีกนะครับว่าต้นตอของเหตุควันโขมงครั้งนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดและขณะนี้คณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติได้เริ่มตรวจสอบหาสาเหตุแล้วครับ ติดตาม Breaking Now อีกครั้งเวลา 11 นาฬิกาครับ